ฮัลโหลสวัสดีค่ะนะคะเข้าสู่ช่อง Puifaii day นะคะวันทุกคนไปเกี่ยวกับไปเรียนมหาลัยวันที่ 12 แล้วค่ะ เดือนวันอาทิตย์นะคะแต่ว่าพวกเราไปแต่งตัวชุดนักศึกษาแล้วนะคะกันเนาะแต่ว่าชุดนักศึกษาจะเหมาะสมกับวัยด้วยนะ เพราะว่าจะเป็นเรื่องเราแต่ว่าภูมิใจได้อย่างไรบ้าง นอกจากมีชุดนักศึกษาไปเรียนวันนี้หนูไปเรียนแล้วนะคะ วันนี้เดินทางไปเรียนแล้วนะคะแต่ว่ามาเป็นเรื่องราวกันเกี่ยวกับไปเรียนว่ามีความการเรียนรู้แต่ว่าไปเดินทางไปเรียนกับเพื่อนเพื่อนด้วยนะจะแปลว่าเป็นสิ่งได้ยังไงไปดูกันเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็คือวันนี้เดินทางหนูไปเรียนแล้วนะคะแต่ว่ามีกระเป๋าเตรียมตัวสัมภาระเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะแต่ว่าอะไรกับเพื่อนได้แล้วว่ามันจะเป็นที่ของเราด้วยใช้จริงด้วยว่า ด้วยว่าพกอะไรด้วยว่าเฉพาะเล็กหรือเฉพาะใหญ่นะแต่ว่าเล่นได้เยอะเล็กใหญ่วะ เพราะว่า จะได้ไม่ต้องมีรอยสักด้วยเนาะเพราะว่าถ้ามีรอยสักเสียเวลาตัวค่ะเพราะว่าจะด้วย นอกจากนี้นะคะ เดินทางไปเรียนมหาลัยของเราว่าวันนี้หนูใส่ชุดนักศึกษาแล้วนะคะ วันนี้จะ9โมงแล้วค่ะ วันนี้ไปเรียนแล้วนะคะ9โมงตรงแล้วนะคะเราจะใกล้วันนี้ไปเรียน9โมงครึ่งสัก9โมงครึ่งเพราะว่าไม่ต้องเสียเวลากันเนาะเพราะว่ามันจะเป็นแต่งกายชุดนักศึกษาเรียบร้อยแล้วเนาะรู้สึกว่าชุดนักศึกษามาก่อนชุดอยู่บ้านอีกแปลว่าที่สำคัญซึ่งว่าไปเรียนรู้เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องชุดนักศึกษาชุดของเราจริงว่ามันไม่ต้องเสียเวลาแล้วเนาะเพราะว่าไปเรียนยังไงหรือว่าจะเป็นที่ทางที่ว่ามันจะเป็นด้วย มาดูวันนี้หนูเตรียมกระเป๋าแล้วนะคะ กระเป๋าไว้ใส่หนังสือไว้ใส่แท็บเล็ตกระเป๋าเรียนนะคะวันนี้หนูไปเรียนมหาลัยแล้วนะคะ เตรียมกระเป๋าสัมภาระให้เรียบร้อยนะคะ เตรียมกระเป๋าไปเรียนแล้วแต่ว่า กระเป๋านี้ก็คือไว้ใส่หนังสือได้ไว้ใส่ของด้วยว่า อาจจะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์พวงกุญแจ พวกประมาณนี้คือว่า แต่ว่าไว้ห้อยได้ด้วยแต่ว่ากระเป๋าเป็นสัมภาระแต่ว่าเกี่ยวกับไว้ไปเรียนวันเดียวหรือวันที่เอาไปใช้ไปเรียนด้วยนะคะแต่ว่ากระเป๋าที่ชุดนี้ก็คือว่าไม่จำเป็นก็ต้อง ไปช่วยขายก็ได้จำเป็นต้องเรียนนะจ๊ะแปลว่าเป็นด้วยที่อย่างไรบ้างเช่นกันค่ะ นอกจากนี้นะคะก็คือเตรียมกระเป๋าภาระก็ไปเรียนมหาลัยกันแล้วเนาะแต่ว่ามันเป็นเรื่องราวที่ไปเรียนกับเพื่อนได้ด้วยแต่ว่าที่จะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวก็ได้ว่า ติดกระดุมเรียบร้อยแล้วเนาะ มีชุดนักศึกษาก็เนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องราววันนี้ไปเรียนมหาลัยแล้วของเราแต่ว่ามันเป็นภูมิใจว่าให้กับตัวหนู และว่าจะมีได้อย่างไรเสมอได้ว่าเกี่ยวกับไปเรียนรู้มหาลัยแต่ว่ามีเกี่ยวข้อง30 20ประมาณเนี้ยก็คือ <laughs> แต่ว่ามันเป็นเรื่องรู้สึกว่าเครียดจากค่อยคลายกับเรื่องราวที่ไปเรียนและเดินทางไปด้วยว่าเพราะเฉพาะนั้นก็คือมีไปดูว่าไปดูติดกระดุมเข็มขัดเข็มกัดตุ้งติ้งไปด้วยเพราะว่าไปดูอย่างไรค่ะ มาดูกระดุมนักศึกษาก่อนจะว่านอกจากกระดุมนักศึกษาซึ่งจะว่าเป็นเรื่องนี้ เพราะว่ากระดุมนักศึกษาจะว่าของเป็นระดับมหาลัยเพราะว่ากระดุมนักศึกษาจะเป็นเครื่องราวตรงนี้เอาไว้ติด4อันก็ได้นะคะติดกับชุดนักศึกษาไว้ติด4อัน ซึ่งกระดุมใช้นะจะว่ากระดุมแบบไหนก็คือใช้นี่กระดุมคือมหาลัยของเราจะว่าเป็นเทมไหนก็คือกระดุมนักศึกษาจะเป็นชนิดนี้ เพราะว่าจะเป็นกระดุมไหนก็ว่ารู้สึกว่าจะเป็นอย่างไรจะว่าไว้ใส่ไว้ติดไว้กับเข็มกลัดไว้ติด ห่วงวงก็ได้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะมาดูเข็มกลัดนักศึกษานะคะ เข็มกลัดของมหาวิทยาลัยเข็มกลัดของมหาลัยนะจะว่าเข็มกลัดนักศึกษาว่าเอาไว้ติดชุดนักศึกษากับเอาไว้ติดอกเสื้อก็ได้จะว่ามันเป็นลักษณะคือตรงนี้นะคะ ก็คือกระดุมไหนบ้างนะคะจะว่าสามารถเรื่องเราจะว่ามีกระดุมสินไหนก็คือ ของมหาวิทยาลัยนอกกรุงเทพซึ่งจะว่าไว้ติดกระดุมสามารถใช้ไว้ติดเสื้อข้างซ้ายและติดเสื้อข้างขวาก็ได้ด้วยไว้ใส่ ไปเด็ดสัมภาษณ์เรียบร้อยแล้วเนาะเพราะว่าเป็นจึงเห็นด้วยอย่างไรคะ ต่อไปนะคะนี่คือตุ้งติ้งนักศึกษานะคะ ตุ้งติ้งมหาวิทยาลัยแล้วก็ตุ้งติ้งมหาลัยอาจจะว่าคือตุ้งติ้งว่าไว้ติดเสื้อไว้ติดอกอาจจะว่าไว้ติดคอไว้ติดปกก็ได้ด้วยจะว่านี่คือมหาลัยนอกกรุงเทพคือว่าตุ้งติ้งจะว่ามีมันสามารถไว้ติดอก แล้วก็ติดข้างๆได้ด้วยจะว่ารู้สึกจะใส่ง่ายใส่สบายด้วยว่าซึ่งเต็มนะจะว่าเขียนตรงนี้จะว่าลักษณะคือจะว่าใส่ตรงไหนบ้างที่สุดก็คือเอาไว้ใส่ติดได้เส้นกัดด้วยอย่างไรค่ะต่อไปนะคะอันนี้คือเข็มขัดนักศึกษานะคะ เข็มขัดมหาลัยเข็มขัดมหาวิทยาลัยนะคะจะว่าเมื่อคือมหาลัยของกรุงเทพก็คือนอกกรุงเทพนะคะจะว่าไว้ใส่ติดเข็มขัดจะว่าลักษณะตรงนี้ก็คือมีตรงนี้มีเขตแต่ว่ารูปไหนบ้างนะคะ นี่ก็วดไปเลยเพราะว่าสามารถใส่นั้นด้วยได้ยี่ห้อจริงด้วย ตัวนั้นจะธรรมดาหรือไม่ธรรมดาก็ได้ เอาไว้ใส่ติดค่ะไว้ใส่ติดกระโปรงทรงเอเลยกระโปรงพี่ก็ได้นะคะจะว่า ต้องใส่ให้แน่ๆถ้าจะไม่แน่ก็ไม่รู้ว่าจำรุดได้ได้อย่างไรจ้านอกจากนี้นะคะ วันนี้จะไปเดินทางไปเรียนแล้วนะคะรอรถอยู่นะคะแต่ว่าไปส่งด้วยว่าวันนี้ไปเลยก่อนนะเดี๋ยวจะไปเลยก่อนนะเดี๋ยว เรียนไม่ทันอีกเนาะจะว่าไปเรียนมหาลัยได้ด้วยว่ามีความจริงด้วยก็คือไม่ใช่เล่นๆนะเพราะว่าด้วย ตั้งใจว่าพอการฮูคือก็มีได้ความสามารถว่าไงว่าใจละเอียดนี่นาแต่ว่ามีความว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ไปเรียนได้ด้วยนะคะเฉพาะวันที่พักสมทบด้วยนะปิดท้ายกันด้วยนะคะจะว่าเป็นทีนะคะ เตรียมกระเป๋าไปเรียนนะคะจะว่า เรื่องราวเตรียมกระเป๋าเรียบร้อยสัมภาระเรียบร้อยนะคะจากนั้นจะมีหนังสือกล่องดินสอปากกาดินสอลิควิดยางลบไม้บรรทัดประมาณนี้สมุดหนังสือแล้วก็เครื่องคิดเลขประมาณเนี้ยจะว่ามันเป็นเรื่องแท็บเล็ต iPad ว่าประมาณนี้ปากกาแท็บเล็ตปากกา iPad เตรียมเรียบร้อยแล้วเนาะไปจะได้ไม่ต้องเหลือเสียเวลา เพราะว่าจะเป็นยังไงที่สุดซึ่งเดี๋ยวว่าไม่ใจเย็นด้วยอย่างไรด้วยแน่นอนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับ ไปเดินทางเห็นว่าจะเกี่ยวกับไปเดินทางเรียนมหาลัยวันที่ 12 แล้วนะคะแต่ว่าอย่าหนูไปเรียนก่อนนะแต่งตัวนักศึกษาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่งตัวเรียบร้อยแต่งตัวเสร็จแล้วเนาะถ้าจะว่าแต่งตัวเรียบร้อยแต่งกายชุดนักศึกษาเรียบร้อยแล้วเนาะนี่นาทีสุดท้ายจะว่ามาเป็นเรื่องราวว่าวันนี้ปีหน้าหนูจะได้เรียนต่อมหาลัยนะคะเรียนวันอาทิตย์นะคะ จะได้ไม่ต้องเรียนจันทร์ถึงศุกร์จันทร์ถึงศุกร์ต้องทำงานยูทูบเบอร์ตลอดชีวิตเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมชอบ Puifaii day ค่ะ ทุกๆคนติดตามกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทำ YouTube ทุกวันทำวิดีโอทุกวันทำคลิปทุกวันประมาณนี้ก็คือกดติดตามจะได้เป็นล้านคนแล้วเนาะเพราะว่าสามารถติดตามได้ด้วยกดกระดิ่งกดติดตามแล้วก็กด subscribe ประมาณนี้ค่ะแต่ว่ามันสามารถติดตามกดที่ได้ที่สุดได้ด้วยจ้าคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe นะคะ ขอตัวลาไปก่อนวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะวันนี้จะไปเรียนเล่าอยู่เพื่อนรออยู่ วันนี้ไปก่อนแล้วนะจะไปเรียนแล้วไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ